อันนี้เราอยู่ในพระราชวังนะครับ ที่เฮาแนมครับ ข้ามมาจากฝั่งพุ้นนั่นแหละ เฮ้ย เอ้า เกือบกัดตีนเพิ่น น้องธิดา จบนี้ได้ทิ้งทันที ฝรั่ง ถ่ายรูป
หลังป้ายก็ได้ ยืนหลังป้ายก็ได้
หน่วยราชการในพระองค์ 904 ห้ามบันทึกภาพทุกชนิด บริเวณด้านใน เป็นบริเวณที่กรอบ จากฝั่งนี้ไป มีการ เสร็จสิ้นภารกิจ ไป ธิดาลาวถอดเกิบย่าง โอ้ นี่แฮงจัง แม่ใหญ่ อันนี้แฮงจังแฮงนี่ มีจอ ธิดาลาวว่าคักแล้วครับ แต่ว่าแม่เลี้ยงนี่แฮงคักแฮง บ่เด้อ ธิดาลาวยังว่ามีเกิบสำรองอยู่ แต่เพิ่นนี่ โอ้ย แม่ใหญ่อันนี้ ก็มาสร้างเป็นแท้ ถอดเกิบย่างแล้วว่านี่ นี่ครับมากับหลวงลุงเผชิญนะครับ ไปเดินทางกลับกันครับ กำแพงพระราชวังได้เนี่ยพี่น้อง ต้องประตูเพิ่นโลด ข้างหลัง ตอนนี้เรากำลังสิเดินทางเอ้า ไปหากัดหอนกเพิ่นแม่น เอ้า ตรงนี้ตรงที่เรามานั่งรอรถนี่ เราเดินทางมาถึงหม่อง ท่าเรืออะไรตัวนี้ อ๋อทางเขาอยู่พุ่นแต่ว่าทางออกอยู่ทางนี้ก็พอดีครับเราได้ ขึ้นเรือข้ามฟาก อยู่นี่ แล้วเราก็สิเดินทางต่อไปที่ไปงาน ที่ราชบุรีนะครับ โอ้ย ไป ข้ามถนนกันแล้วก็ไปข้ามเรือครับ
เอาไปเลยเดี๋ยวลูกค้าเข้าแล้วมากับพระอาจารย์
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ดูเดี๋ยวค่อยไปถือชมพูแล้วสวย
อย่าลืมนะ พี่ก็บอกให้ไปรีวิวยาสระหัวด้วยนะ
หมดแล้ว
เอา
เอานั่นถอดรองเท้า
อันนี้คืออะไรครับ
เอาแค่ชื่อแชมพูก็ได้ค่ะแชมพูสมุนไพรมลักษมี
มี มน
วันนี้มาสวย
แชมพูสมุนไพร2 ใน 1ถ้ามา2 ใน 1ก็คือ ที่คือ ผสมครีมนวด ผสมครีมนวด
คือสระแล้วผมนุ่มแล้วก็หอม
ใช้ดี ทดลองใช้แล้วดีจริงๆ ใช้ประจำที่บ้าน
หมดแล้วหมดแล้วหมดเลย แล้วพอดีเลยเอาไปเลยลูกพี่ให้ ขอถ่ายรูปรูปนึงรูปนึงนะ เอาไปเลยลูก เอามาของคุณครู คุณครูถือด้วยคุณครูถือด้วย หนึ่ง ขอบคุณครับใช้ดีไหม แป๊บนึงแป๊บนึงหนึ่งสองสามใช้ดีไหมคะ
ใช้ดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
นี่คือเจ้าของ
เอาไปเลยถือไปอย่างนี้เลยค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ก็ใส่
มากับพระอาจารย์หนูไม่เป็นไร วันนี้มาสวยนะจ๊ะ
อ้าว พระครูไปเลย พระครูไปไหนอ่ะ
มาถึงกันแล้ว สบายคักเด้อ
เอาทิมอยู่บ่ใหญ่ บ่เกิบเจ้าสิเอาทิมบ่ แต่มันผมมาทิมแล้ว
ไม่ใช่พูดแล้วถูกๆมาซื้อมามันยังกัดเราอีก รองเท้าต้องซื้อสามคู่เนาะยังสิมุมเนาะ
คือทำไม คุบทำไม พี่ดาวเราคุบทำไม คุบทำไมนกนั่น <laughs> จะมันนอนคุบเว้ย บอกให้คุบก็บอกคุบ
เขาไม่กิน
ไป
นกอันนี้มันมี
ไปครับเดี๋ยวเราข้ามฝั่งกัน มาทางเรือก็ต้องกลับทางเรือ แต่ปกติน้ำสนิทลอยข้ามมาก็ได้ แต่ว่าบ่ดีกว่าขี่เรือดีกว่า
ถามแล้วพี่ซื้อให้เราของ
ยาดมตาโป๊ยเซียน สนับสนุนเรือ อันนี้ขากลับนะครับ มันเกือบต้นจัด ไป ไป ครับ ยาดม ฝั่งทางพุ่นก็สิเป็นวัด ระฆังโฆสิตารามนะครับ เฮาข้ามกลับมาจาก กราบ พระบรมศพ พระพันปีหลวงแล้วเฮาสิข้ามกลับไป ฝั่ง วัดระฆังโฆสิตารามเพื่อที่จะเดินทางไปงานต่อที่จังหวัดราชบุรีในตอน เย็นนี้นะครับ เดี๋ยวมื้อแลงเฮาจังไปพ้อกันอยู่ที่ทางจันทบุรีโอ้ ราชบุรีครับบ่แม่นจันทน์ ทางนี้ก็จะเป็นท่าเรือที่เราขึ้นขากลับนะครับ อะไรเนี่ยท่าช้าง ท่าช้าง ท่าช้าง9ตอนนี้เรือจะออกแล้ว ท่าช้างเก้า ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ โอ้ทั้งบนประกาศจะเรือกันด้วย เรือหางยาว เครื่องบักใหญ่อย่างนี้นะพี่น้อง เครื่องก็จะเป็นเครื่องยนต์ เครื่องรถใหญ่ เนี่ย ข้ามมาไม่ถึง3 นาทีก็ถึงแล้ว ฮอดแล้วครับผมฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปข้างบนกันครับ